ยัง แสงยังไม่ดีนักพี่น้องในเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ต้อมคนเห็นน่าน อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองเต่าอำเภอภูเพียงครับผม ตลาดวัวแห่งนี้ใหญ่สุดของเมืองน่านนะครับแล้วก็ มีพ่อค้าแม่ขายจากทั่วทุกสาทิศนะครับเดินทางเข้ามานะครับจังหวัดน่านตอนนี้ก็มี เอ่ออยู่สี่ตลาดทุกท่านมีนอกจากวันอาทิตย์แล้วก็มีวันอังคารที่อำเภอปัวนะครับ วันพฤหัสบดีที่วัน โทษทีวันพฤหัสบดีที่อำเภอเวียงสา วันพฤหัสบดี ตอนนี้คึกคักมากนะครับกาดเวียงสานะครับพ่อค้าจาก หลายๆจังหวัดก็เข้าที่เวียงสาวันพฤหัสนะครับก็เชิญชวนแล้วก็กลับไปตลาดเล็กที่วันศุกร์นะครับ สี่ตลาดของจังหวัดน่านเดี๋ยววันนี้ผมมาตลาดหนองเต่าสัปดาห์ที่แล้วผมไม่ได้มา เดี๋ยวพาเดินดูทัวร์ซะหน่อยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ยังเช้ามืดอยู่ครับแสงก็ยังไม่ค่อยดีนี่แบบนี้นี่ เอ่อนี่คือ คอกนี้น่าจะเดินทางไปทางเชียงรายนะครับนะแบบนี้ วันนี้มีเขียงใหญ่เมืองเชียงรายมาเก็บวัวด้วยนะแบบนี้เดินทางไปวังประจบ นี่ ไม่เหลือครับวัวสเปคนี้ตอนนี้นะ นี่เดินทางไปวังประจบ นะนี่พี่ตุ๋ยกับแม่บ้านก็มาขายควาย เอ่อกาดน้องเต่าควายอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็มีฮะมีนี่นี่ข้อของพี่ตุ๋ย อาจจะพาเดินดู นะครับส่วนใหญ่ ลูกค้าควายที่นี่ก็จะเป็นเขียงเนื้อ โอ้นี่พ่นสีกันแต่เช้าไม่แน่ใจพ่นสีนี่ไปที่ไหนนะครับนี่ถ้าอายุอย่างนี้ไม่เหลือเนาะ โอ้โหพี่เกียงวันนี้ พี่เกียงท่านเอ่อเก็บวัวส่งทาง เพชรบุรีเป็นหลักนะครับแต่ว่า ถ้าเจ้าอื่นสั่งท่านก็หาให้นะนี่นี่ดูฮะ ไซส์เล็กก็มีครับวันนี้นะ <laughs> พี่เกียงก็หาวัวไม่ทันนะครับออเดอร์ลูกค้าเยอะ นี่วัวพี่เกียงแบบนี้ครับ อืม หมื่นกว่าบาทแล้วพวกนี้ตอนนี้นะหมื่นกว่าบาทราคาค่อนข้างแข็งแล้วก็ ขยับมาแรงเหมือนกันนะครับขยับมาแรงเหมือนกัน เอา พาเดินดูซะหน่อยทุกท่าน พาเดินดูซะหน่อยนี่ช่วงเช้าๆแบบนี้ตลาดหนองเต่านะครับ ฝั่งนี้ใต้ต้นกระท้อนนี่จะเป็นเอ่อ พ่อค้ารายย่อยนะครับพ่อค้ารายย่อย นี่ท่าน ผู้ใหญ่ขจรบ้านน้ำปั้วไม่เมืองสา ฝั่งนี้รายย่อยก็แหมคึกคักนะวันนี้นะ <laughs> พี่หนูจากประจวบสวัสดีครับพี่หนู
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้ อืม นี่ข้อของทางลุงเพนพี่อินจากอำเภอนาน้อย เนี่ยฮะ นี่แหละเดี๋ยวผมพาเดินดูแบบ เอ่อ ให้เห็นบรรยากาศรวมๆก่อนนะครับอ่าพี่เกียงทั้งซื้อทั้งขายในตลาดนี่ได้แล้วตัวหนึ่งซื้อที่นี่ขายที่นี่ด้วยพี่เกียงนะครับสวยดี แบบนี้หมื่นกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะ อ่าเดี๋ยวนี้หมื่นกว่าแล้วฮะงามด้วย เข้าทางนี้นะครับส่วนใหญ่ตลาดที่นี่ก็จะเป็น พ่อค้ารายย่อยนะครับ อ่า นี่ปลาสวยบ้านทงน้อยเข้าทางนี้แล้วก็มาชำระค่าตลาดนี้เจ้าหน้าที่ตลาดคอยเก็บค่าโอ้โห พ่อค้าต่างจังหวัดดัก ดักปีนรถตั้งแต่หน้าตลาดแล้ว ขอให้มีไซส์ใหญ่ๆเข้านี่พี่เทพ สวัสดีครับพี่เทพพี่เทพท่านก็มาขายผ้ายางรองพื้นนะครับผ้าสักหลาดแผ่นผ้าใบต่างๆนะ ก็หายไปนาน ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วทิศทางวัวดีขึ้นนะครับพี่เทพเองก็เงียบไปอยู่พักหนึ่งอะ อ่าเนี่ยเนี่ยฮะโอ้ย ไม่ได้เข้าแล้วครับถ้าวัวใหญ่มาอย่างนี้นะ อืมเอาเดี๋ยวพาดูก่อนนะวันนี้แบบ แสงยังไม่ดีครับผมเปิดรายการแบบแปลกๆนิดหนึ่งอันนี้เดินวัวจากทาง เอ่อ เดี๋ยวดูอีกที อยากดูอีกที ตัวนี้ทำไมพ่อค้าต่างจังหวัดหนีอย่างนั้นนะเปิดราคา อ่านี่น้องต้าจากเชียงรายนะครับเขียงใหญ่เมืองเชียงราย อ๋อฝั่งโน้นมาจากเชียงกลางครับคันหลังนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้ เอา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 ทุกท่าน วันนี้พี่ต้อมเงยหน้าเริ่มรายการแบบนี้ก่อนนะครับจะได้เห็นภาพรวมว่า ตลาดหนองเต่าประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอให้แสงดีขึ้นอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวผมไปเจาะเอ่อลายลายตัวลายย่อยให้ทุกท่านดูกันครับตามพี่ต้อมไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ ว้าวคู่สวยบนรถเลย คือยังไงล่ะเนี่ย คู่นี้นะ อ๋อวัวป๋าสวยบ้านทงน้อย เอ่ออำเภอเมืองน่านนี่แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูสักหน่อยนะวัวเขางามฮะทุกท่าน ตามไปดูไปถามราคากันเลยคู่นี้ นี่คู่นี้นะ แม่สาว อุ้ยแม่สาวใหญ่สองแม่วัยพร้อมผสม อ่าเดี๋ยวตามไปดูเลย เข้าคู่กันดีด้วย เข้าคู่กันดีด้วยคู่นี้นะ ตัวซ้ายตัวซ้ายเนี่ยเมตรสามแล้ว นี่คู่นี้ฮะ อ่าเดี๋ยวถามราคาพร้อมกัน คู่นี้ใช้ได้เลยล่ะ อืมเครื่องดำดีแต่ตัวขวามือนี่ ไม่ถึงเมตรสามนะครับนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เมตร ตัวนี้น่าจะได้เมตรสามหรือ ได้แล้วเมตรสามนะครับตัวนั้นจะหย่อนหน่อยสีจะอ่อนกว่า เดี๋ยวถาม ดูกัน เอ่อค่อยๆดูไปก่อนเนาะทุกท่านเนาะแสงยังไม่ค่อยดีครับ <laughs> เดี๋ยวถามเลยป้าสวย ป้าสวยเท่าไหร่คู่นี้ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยราคาคู่นะครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยอ่าวัวเข้าคู่กันวัวงามครับ ลองหา ฟ้าสวยบ้านทงน้อยอำเภอเมืองน่านครับ อ่ะนายฮ้อยจากพิษณุโลกกำลังเข้ากล้องอยู่พอดีขออภัยเพราะเห็นราคาวัวน่าถ่ายมากไงแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อกันนะครับยังไม่ได้ซื้อกันนะ นี่ดูฮะตัวดำแบบนี้ตัวหกพันห้าเนี่ยตัวเนี้ย หกพันห้าเจ็ดพันนะครับวัวพี่หมุน นายฮ้อยจากอำเภอบ้านหลวงนะดู ดูแม่นางวัวไทยๆอย่างเงี้ยยังถูกอยู่มากครับยังถูกอยู่มากนะเจ็ดพันหกพันห้าตัวนั้นแม่สาวน้อยนะหกพัน ถ้าเจ้าตัวแดงนี่อ้วนหน่อยก็ขายไปแล้วนะครับขายไปหมื่นสามนี่นี่ฮะโอ้โหพอขาเข้าถามให้เห็นราคาอย่างเงี้ยมันจะไปเหลือเนาะส่วนตัว ตัวนั้นนะหมื่นพันหมื่นพันนี่ได้เมตรสามเลยนะตัวนั้นนะ ราคาวัวแม่นางนี่ไม่ขยับเลยครับ ไม่ขยับ เอาเอา <laughs> ไม่น่าเหลือแล้วนะดูพ่อค้าต่างจังหวัดเพียบเลยครับเข้าขออภัยนะครับขออภัยนะแต่ว่าเขายังไม่ได้ยังไม่ได้ตกลงกันเอา ก็เนี่ย เดี๋ยวให้ทุกท่านดูระดับราคาที่เปิดกันนี่เป็นราคาอยู่หกเจ็ดพันเองพี่หมุนนะครับในห้อยจากบ้านหลวงครับผม โอ้โหดูวัวงามๆดูวัวงามๆแบบนี้สิครับนี่พ่อนิดบ้านท่าลี่ขายคนเลี้ยงไปนะครับทุกท่านนะ ราคาหมื่นห้าเองคู่แม่ลูกงามๆอย่างเงี้ยดู พระเจ้าช่วยมาก ราคาหมื่นห้า ราคาคู่แม่ลูกนี่จับได้สบายๆนะครับราคาคู่แม่ลูกนี่จับได้สบายๆเลยตอนนี้นะ แม่น่าจะได้เมตรสาม เมตรสามสิบงามมากแม่เขาก็ลูกก็แจ่มนะถ่ายลูกมาเดี๋ยวผมดูลูกก่อน ตัวผู้ตัวเมีย ลูกตัวผู้ทุกท่านคู่นี้หมื่นห้าโอ้ยอย่างงามครับ อย่างงามขายราคานี้ด้วยเอา ท่านใดหาวัวเลี้ยงนี่จับได้สบายๆนะครับจับได้สบายอยู่ นะนี่ถ่ายทุกท่านดูกันในช่วงเช้าๆพวกนี้บ้านท่าลี่ขายไป แม่เขาเมตรสามสิบห้าได้ ลูกตัวผู้นะครับเนี่ยลูกตัวนี้ อ่าลองเช็คราคาหลายๆตลาดดูครับแต่สาย สายเลี้ยงนี่ยังไม่ขยับไปไหนเลย สองคู่นี้งัว เอ่อน้องต๊อกพ่อนิดบ้านท่าลี่นะครับราคาเปิดบอกเลยครับราคาเปิดบอกเลย สองคู่สี่หมื่น สองคู่นะสองคู่แม่ลูกนะครับสองคู่แม่ลูก วันนี้วัวเข้าเยอะแต่เช้าแล้วครับขายดีกันนี่แบบนี้อันนี้ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้โอ้ยขอบคุณครับพ่อนิดทุกท่านนี่นี่พ่อนิดอยู่นี้สนับสนุนค่ารถพี่ต้อมด้วย <laughs> พ่อนิดท่านอยู่บ้านท่าลี่เอาสองคู่นี้มาสี่หมื่น ลูกตัวผู้ทั้ง
ตั้งไว้ต่อได้
ราคาพ่อนิดบอกว่าต่อได้นะราคาคู่แม่ลูกลูกตัวผู้ทั้งคู่นะครับแสงไม่ค่อยดีนะ เนี่ยดู แม่นี้นะเมตรสามสิบ เดี๋ยวนะ แม่นี้น่าจะได้เมตรสามสิบห้าลูกตัวผู้ลูกนี้นะครับ อ่าแม่ออกไทยใหญ่ลูกเป็นลูกผสมอย่างจำ ส่วนคู่นี้ แม่เป็นลูกผสมแล้วนะครับลูกตัวผู้เหมือนกัน สองคู่พ่อเขาจะเอาสี่หมื่นแต่ว่าแม่นี้เกินเมตรสามสิบห้านี่นี่เอา ผมว่าจบกันสองคู่นี้นะเนื่องจากว่าลูกเขาโตผมว่าจบกันประมาณสามสิบหน่อยๆเอา สามสิบหน่อยๆด้วยนะครับเดาเลย เพราะว่าตัวเนี้ยแม่มันออกไทยใหญ่ฮะเอาแต่สีจะงามกว่าแม่นู้น ลองโทรหาพ่อนิดพิกัดบ้านท่าลี่อำเภอเมืองน่านนะครับ อันนี้ก็ลูกตัวผู้ทุกท่านนี้ก็ลูกตัวผู้ งัวท่านผู้ใหญ่ขจรบ้านน้ำพุอำเภอเวียงสา เนี่ยฮะ งัวสายเลี้ยงนะครับราคาที่ทางลุงผู้ใหญ่ท่านเปิดนะครับหมื่นแปดพันบาท สีสันนี่ชนะเลิศ เมตรสามสิบห้าได้เนาะ สีได้นะแต่ลูกตัวผู้นะครับผู้วันนี้พยายามนำเสนอ แบบ สายเลี้ยงเยอะๆแล้วกัน <laughs> สายเลี้ยงเยอะๆแล้วกัน เอา นี่ของท่านผู้ใหญ่กระจรนะครับ แม่เขาผอมหน่อยแม่เขาผอมหน่อยเลี้ยงลูก อ่าราคาเปิดหมื่นแปด ลอง อ่านลูกนี้เป็นลูกที่สองเขานะครับลุงผู้ใหญ่ก็อยู่ข้างหลังผมเนี่ยลูกนี้เป็น เป็นลูกที่สองเขาหมื่นแปดพันบาทนะครับมาคู่เดียวเลย มาหลายตัวมาหลายตัวครับทุกท่านอ้าวคู่นี้หมื่นแปดก่อนนะครับ ราคาชาโลเล่นี่สบายสบายเลยครับ <laughs> จับได้สบายดูเลือดแบบนี้เลือดแบบนี้นะ เอ่อ ความเห็นผมชาโลเล่เลือดประมาณนี้น่าเลี้ยงในเมืองไทยเพราะว่าปล่อยแปลงได้นะ ปล่อยแปลงไม่ได้ไม่สูงมาก หมื่นพันห้าร้อย งัวท่านผู้ใหญ่กระจรเหมือนกันสูงสูงประมาณเมตรยี่ห้านะครับแม่ น่าจะแม่นางแล้วนะฮะแม่นางประมาณสักสักลูกเดียว <laughs> หมื่นพันห้าร้อยพระเจ้าช่วยไหม งัวผู้งัวผู้หนุ่มงัวใหญ่ๆเนี่ยขยับจริงนะแต่ว่าพวกพวกเนี่ย พวกแม่นางโดยเฉพาะสายเล่ไม่ไปไหนเลยนะครับหมื่นพันห้าร้อยแม่เนี้ย ส่วนตัวอย่างนี้ก็ของท่านมันหกพันห้าแบบนี้ ตัวนี้เป็นเล่มั่นผู้หนุ่มน้อยสูงประมาณเมตรสิบเซน หกพันห้า แม่แม่เล่แม่นี้ดูดีๆก็ เกินยี่ห้าเหมือนกันครับใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยฮะเอาละทุกท่าน หมื่นพันห้าร้อยตัวเล็กแบบนี้หกพันห้าร้อยท่านผู้ใหญ่กระจรบ้านน้ำพุอำเภอเวียงสานะครับ ขายแล้ว พี่ไรเท่าไหร่ครับลูกพี่
สี่หมื่นหก
ปลาโทงัวใหญ่พี่น้อง เห็นไหมฮะเดี๋ยวนี้ราคาวัวยิ่งใหญ่ๆแบบนี้ยิ่งราคายิ่งโอ้โห ตัวนี้งัวพี่ไรเจ้าของที่กำลังชักกระเยอะอยู่นะครับสี่หมื่นหกพันบาท เมตรห้าสิบได้มั้งไม่ใช่เนาะเมตรสี่สิบเมตรสี่สิบห้า โอ้ใหญ่วัวใหญ่ สวัสดีครับ เนี่ยแบบนี้ทุกท่าน สี่หมื่นหกพันบาทเลยตอนนี้ อ่ะ ลองโทรหาพี่ชายท่านนี้นะครับพี่ไรนายฮ้อยจากอำเภอบ้านหลวงเปิด พ่อใหญ่พ่อเนี้ยสี่หมื่นหกพันบาทครับ นี่รถของทางน้องเอสนะครับในห้อยจากอำเภอบ้านหลวงน้องเอสเอ่อ เนี่ยฮะ แบบนี้เลย ดูลูกค้าครับ <laughs> คือมาวันไหนผมก็ไม่ทันได้ถ่ายหรอกว่าน้องเอสเนี่ยมีแต่ว่าขายกันขายกันนะครับ นี่น้องเอสคือท่านนี้ เดี๋ยวจะถาม เอสมากี่ตัว มาสิบหกตัวเอาคงได้มีโอกาสถ่ายบ้างนะทุกท่านนะพอดีว่าน้องเขาเนี่ยน้องเอสเนี่ยน้องเขาจะไปเหมาฝูงที่ เอ่อจังหวัดแพร่แล้วก็มาขายที่นี่ดูลูกค้าสิครับ แล้วก็ขายได้ค่อนข้างจะราคาย่อมเยาทุกนัดเลยนะราคาย่อมเยาทุกนัดเลย นะ อืม ก็ อืมอันนี้ข้อของทาง น้องออสบ้านม่วง ตลาดหนองเต่านี่มันจะมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งตรงนี้ครับตรงที่เนี่ยพอพอ พอลงรถตรงนี้มันจะขวางนะคราวนี้รถที่รอเข้ามาในตลาดก็จะเข้ายากอยู่ตรงนี้มันจะเป็นคอขวดอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่รู้จะแก้ไงเหมือนกันสภาพพื้นที่เป็นแบบนี้ เนี่ยฮะมันมันจะกันเนี่ย ข้างหลังรอเข้าตลาดเพียบเลยคันนี้ นี่ใครพี่สาทนบ้านเรืองอำเภอเมืองน่านมาเอาโอ้พี่เนียนบางประจบ ข้างบน <laughs> ทีมงานในห้อยจากอุตรดิตถ์เอา พี่หนู เนี่ยฮะรถรอเข้าตลาดเพียบเลยคันนี้ โอ้ยผมว่าน่าจะเลื่อนไปก่อนมั้งเนาะ เลื่อนไม่ได้เลยครับข้างหน้าก็ติดเอาใจเย็นๆครับใจเย็นๆ แม่นี่นี่หุ่นแบบกินขาดเลยครับแม่เขานะนี่แบบนี้ดู น่าจะได้ถึงเมตรสามสิบห้าเทียบกับรั้วดูแม่นี้นะครับลึก ลึกหนาแล้วก็เขาเลี้ยงลูกนั่นนะลูกตัวผู้ที่อยู่นั่นนะครับ ห้อยตูบ้านใหม่ต้นแกนเปิดอยู่สองหมื่นสองพันบาทนี่ลูกเขาตัวนี้ ซาวสอง นี่ อ่าท่านใดชอบสีนี้นะครับสองหมื่นสองพันบาท พี่ตู่มาเพียบเลยนะครับวันนี้นะครับพวกเล็กๆตัวแปดพันห้าก็มี พวกเนี่ย ผู้ตัวแม่ตัวตัวละแปดพันห้านะครับวันนี้มีวัว พร้อมใกล้เกิดอยู่อยู่ตัวหนึ่งพี่ตู่นะครับเนี่ยไอ้สองตัวผู้ตัวแม่ตัวนี้ตัวแปดพันห้านะครับคู่แม่ลูกนี่ซาวสอง นี่ซาวสองแบบนี้แปดพันห้าแปดพันห้า นี่นี่นี่ก็งัวพี่ตู่พี่นี่ก็ใช่เหรอ อ๋อตัวนั้นตัวเดียว หมื่นสามตัวนี้ ตัวนี้หมื่นสามพันบาทเจ้าหางขาดนี่นะครับอ่าวัว ท้องเอ็นเอ็นแล้วตัวนี้ไปซื้อกินน้องนะแบบนี้นะ อืมไม่กี่วันนะเนาะแบบนี้เนาะอ่าตัวนี้เป็นไทยใหญ่นะครับตัวนี้เป็นไทยไทยใหญ่พี่ตูเปิดอยู่หมื่นสาม อ่ะ ไทยกลางไทยใหญ่สูงเมตรสามสิบใกล้เกิดแต่ว่าหางเขาขาดนะครับหางเขาขาดหมื่นสามพันบาทลองโทรหา ห้อยตู่บ้านใหม่น้ำแก่นอำเภอภูเพียงนะครับ นี่ห้อยใหญ่จากอำเภอบ้านหลวงนะครับ วันนี้วิ่งสองรอบเลยพี่ซื้อสิบล้อได้แล้วซื้อสิบล้อได้แล้ว จากบ้านพี่เขามาที่นี่เอ่อจากบ้านพี่เขามาที่นี่เนี่ย ห้าสิบกิโลเมตรนะจากอำเภอบ้านหลวงนะคราวนี้พี่เขามีรถกระบะคราวนี้เอาวัวมาขายเยอะเลยต้องวิ่งสองรอบนะครับโอ้โหไปกลับไปกลับ ห้าสิบโล เอ่อพี่ปินท่านมา เนี่ยแบบเนี้ย เท่าไหร่นะพี่ตัวเท่าไหร่นะ
ตัวหมื่นพันห้าร้อย
ตัวหมื่นพันห้าร้อยแม่น้ำตาลหนึ่งตัวกับแม่ แม่ขาวเทาหนึ่งตัวนะครับแม่ขาวเทานี่เมตรสามสิบส่วนแม่น้ำตาลนี่มันมันมันผอมสูงหน่อย มันมันสูงแต่ว่ามันจะลอยๆหน่อยนะตัวหมื่นพันห้าร้อยแต่ว่าที่ไฮไลท์ของพี่เขาคือแบบนี้ แม่ทุกท่านเลย เขียงเนื้อยิ้มกริ่มเลยแบบนี้ตัวเจ็ดพันมันมีที่ไหนเอาดูนะแม่นางใหญ่ๆนี่นี่สี่ตัวเนี่ยตัวเจ็ดพันนะครับ โอ้ยราคาวัว ราคาวัวหนุ่มขึ้นจริงนะแต่ราคาวัวแบบเนี้ยไม่ไปไหนเลยแล้วก็ถูกมากด้วยนะตัวเจ็ดพันดูที่สี่แม่ เนี่ยตัวนี้เมตรสามนะครับตัวแรกนี่นะตัวที่สองตัวที่สองหย่อนหน่อยแล้วก็สองตัวนี้ก็ตัวละเมตรยี่ห้าตัวเจ็ดพันบาทแต่สี่แม่ ตัวหา ห้อยใหญ่นะครับพี่ปินจากนห้อยจากอำเภอบ้านหลวงนะครับแบบนี้ตัวละหมื่นพันห้าร้อยสองตัว วันนี้ผมไม่น่าจะทันได้ถ่ายแล้วครับนี่ท่านผู้ใหญ่วัดบ้านน้ำโคกใหม่ จูงไปส่ง ไปไหนครับนั่นน่ะไปเชียงรายแล้วมั้งครับ ไปเชียงรายฮะน้องต้าเขียงใหญ่เมืองเชียงเชียงรายมาซื้อไปแล้วนะ ส่วนฝั่งนี้ยิ่งกว่าประมูลวัวอีกทุกท่านกันนี้ น้องชายจาก กาดลำปางหลวงมาซื้อเนี่ยนี่น้องชายใส่หมวกนี่นะครับมาซื้อวัวที่นี่ แล้วก็ จูงมาดูกันเป็นรายตัวตีกันเป็นรายตัวส่วนน้องชายเสื้อดำที่มาจากเพชรบุรี ถ้าผมจำ เอ่อชื่อไม่ได้ผมก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับเยอะมากจากต่างจังหวัดนะครับ อืมนน นนน้องต้าขึ้นรถแล้วฮะ ก็ราคาวัวจังหวัดน่านโดยเฉพาะพวก สายเนื้อนะสายเนื้อแม่นางแม่ ปดเนี่ยยังยังซื้อได้สบายๆเลยครับราคานะเพราะฉะนั้นพ่อค้าต่างจังหวัด โดยว่าสายสายเนื้อก็เข้ามาเยอะแล้วครับโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยโอ้โห วันนี้เข้ามากันเยอะจริงๆครับ เอา นี่พี่เกียงก็ นี่แบบนี้พ่นสีหมดแล้วครับพ่นสีหมดแล้วนี่พี่เกียงท่านนี้นะ <laughs> ไม่น่าจะได้ถามราคาแล้วเนาะเอาละตามไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะก็เอาเอาตามที่เรา พอจะเสนอได้แล้วก็ไม่เป็นการรบกวนการค้าขายของ เอ่อเพื่อนๆในห้อยเขานะครับ น้องแม็กลงรถปั๊บสามตัว ขายไปแล้วครับตัวนี้นะ ขายไปเจ็ดพันลงรถปั๊บขายเลย แม็กตัวนี้เหลืออยู่เท่าไหร่น้องตัวเนี้ย
สิบสองกึ่งครับ
หมื่น
เจ็ดพันห้า
โอ้แม่นี้เจ็ดพันห้า เกี่ยงกันอยู่ร้อยเดียว <laughs> เอาขายแล้วฮะไปเขียงเนื้อครับเจ็ดพันสามร้อยบาทโอ้โหวันนี้ถ่ายกันแบบเหลืออีกตัวหนึ่งพี่น้องเหลืออีกตัวหนึ่งน้องแม็กมันนั่นไหนตัวนี้ยังไม่ได้ขาย ตัวนี้ก็เปิดแรงเกินนะหมื่นสองพันห้าร้อย <laughs> จะได้ขายไหมเนี่ย <laughs> เอาสามตัวลงรถขายสอง เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะครับน้องแม็กบ้านนาเหลืองในอำเภอเวียงสาหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับ เอ่อ พี่ศิลป์ ปู่เมานี่แหละฮะเอานี่ตัวนี้เป็นลูกกระทบนะครับ ใหญ่ๆ ตัวหมื่นห้ายังอยู่ยังอยู่ โอ้ตัวนี้วัววัวลูกกระทบแน่นอนครับความสูงนะตัวนี้น่าจะ แม่เกินเมตรสามสิบห้าครับ แม่นางใหญ่แม่นี้นะ หมื่นห้าพันบาทตัวหลังก็ใช่นะครับตัวหลังก็ใช่ นี่ ตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นลูกผสมอยู่นะครับเป็นลูกผสมอยู่เป็นเล่ไทย เป็นเล่ไทยก็หมื่นห้าเหมือนกันเอา เอาวัวเข้ามาแน่นนิดหนึ่งครับผมถ่ายได้เฉพาะตัวนี้ก่อนนะทุกท่านหมื่นห้าพันบาทลองโทรหาพี่ศิลป์บ้านมุ่งตื้ออำเภอภูเพียงครับ พี่จิตชัยบ้านน้ำปั้วอำเภอเวียงสา ที่บ้านน้ำปั้วอำเภอเวียงสานี่มีตลาดวัวนะครับเป็นตลาดวัวแห่งแรกของจังหวัดน่านผมเองก็ไม่ได้ไปนานนะฮะคิดถึงอยู่เหมือนกัน คิดถึง เอ่อทราบข่าวว่าวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาวันก่อนเนี่ยขายดีมากแล้วก็วัวเยอะแล้วนะครับผมก็เชิญชวนที่กาดบ้านน้ำปั้วเอา ดูวัวจากบ้านน้ำปั้วก่อนนี่ท่านนี่แหละน้องชายเจ้าของตลาดคือท่านนี้น้องชาย พ่ออำนันนะคู่นี้ หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทคู่แม่ลูก คู่แม่ลูกลูกตัวเมีย อ่าอันนี้แม่อายุน้อย แม่นี้นะครับ แม่นี้ผมยืนอยู่ต่ำกว่าวัวมากเอา นี่คู่แม่ลูกคู่นี้นะครับ ก็ คือลูกเขาโต ลูกเขาโตแล้ว หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนี่อ่ะ ลูกตัวเมีย ลองดูทุกท่าน เนี่ยลูกเขาตัวนี้ ลูกนี่เมตรสิบแม่เมตรสาม น่าจะได้เนาะเมตรสามหรือหย่อนหน่อยแม่เขานะครับ พี่จิตชัยบ้านน้ำปั้วอำเภอเวียงสาแล้วก็เชิญชวนนะครับท่านใดอยากจะไป เอ่อซื้อวัวที่กาดเวียงสาก็เปิดทุกวันพฤหัสบดีครับผม เมื่อ ลุงเพนบ้านนาเหลืองนอกอำเภอเมืองสาคู่แม่ลูก คู่แม่ลูกลูกตัวผู้ นะครับแม่เห็นแต่บ้านท้ายลูกเขาสีโบ๊ทเทาๆแม่อายุน้อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปขวางให้ดูแม่นะครับนี่นะลูกลูกเขาอย่างนี้นะครับเป็นลูกผสม อ่า ก็งามดีนะทุกท่านลูกเขา นี่แม่แบบนี้ แม่แบบนี้นะครับจ่ายลูกลูกตัวตัวนั้นนะพ่อเพนท่านเปิดนะครับสองหมื่นสองพันบาท แม่ แม่ลึกดีหน้างามแต่ว่าไม่สูงนะสูงประมาณสักเมตรยี่สิบห้า นี่สูงประมาณเมตรยี่สิบห้านะครับ ลุงเพนก็เนี่ยเสื้อฟ้าเนี่ยนะ มาคู่เดียวครับวันนี้คู่แม่ลูกสองหมื่นสองพันบาทครับผม วันนี้มี วัวใหญ่เข้าตลาดเยอะเหมือนกันนะทุกท่านนะ วัวใหญ่เข้าตลาดกันพอสมควรเลยวันนี้แล้วก็ช่วงเช้านี่ ก็ซื้อขายกันดีเลยพ่อค้าต่างจังหวัดเข้าเยอะครับ น้องคิวบ้านฝายแก้วผมก็เพิ่งเจอน้องเขาน้องคิว น้องคิวบ้านฝายแก้วคู่นี้นะครับ คู่วัวใหญ่คู่นี้น่าจะได้ถึงเมตรสี่สิบเมตรสี่สิบห้าทั้งสองตัว นะ เปิดราคาคู่ละแปดหมื่นนะครับนี่แบบนี้ แต่ว่าผู้ ผู้ซื้อจากต่างจังหวัดให้ราคาห่างกันเหมือนกันครับนี่ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ด้วยเนี่ย ตัวนี้นะเมตรสี่สิบห้าเมตรเมตรสี่สิบห้าเมตรห้าสิบไม่ได้เนาะ โอ้น่าจะได้ครับน่าจะได้ถึงเมตรห้าสิบ เนี่ย คู่นี้น้องเขาเปิดนะครับแปดหมื่นบาทน้องคิวอยู่บ้านฝายแก้ว เอ่อตำบลฝายแก้วอยู่ใกล้ๆตลาดเนี่ยไม่ไกลจากตลาดมากแปดหมื่นนะครับแม่มีผู้ให้ราคาเจ็ดหมื่นห่างกันเป็นหมื่นเลยครับคู่นี้